สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องขนมปังเลยค่ะ เจ๊กุ้งซื้อขนมปังนะคะ ช่วงเขาจัดโปรโมชั่น1แถม1นั่นเองค่ะ ทานไม่ทันแน่นอน วันนี้มีวิธีการเก็บมาฝากนะคะ โดยปกติแล้วขนมปังสามารถเก็บได้ไม่นานนะคะ 4-5 วันเท่านั้น แต่วันนี้นะคะมีวิธีการเก็บแบบง่ายที่สำคัญนะคะ ยังคงความนุ่มอยู่ค่ะ ตัวช่วยของเรานะคะ กล่องพลาสติกนั่นเองค่ะ และตัวช่วยที่2นะคะ ถุงแกงค่ะ ถุงแกงนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ หรือขนมปังมีไส้ใช้วิธีเดียวกันนี้แหละค่ะ ใส่ถุงพลาสติกนะคะ ลงไปในกล่องค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆเรียงขนมปังใส่ลงไปเลยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จากนั้นนะคะก็นำถุงพลาสติกอีกใบค่ะ ปิดที่ด้านบนนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ และปิดปากกล่องให้สนิทอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ถุงลงไปนะคะ จากนั้นค่อยๆเรียงขนมปังลงไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่นหรือขนมปังมีไส้นะคะ ใช้สูตรเดียวกันนี้แหละค่ะ ถ้านำไปแช่ช่องปกตินะคะ สามารถเก็บได้ 1-2 สัปดาห์ค่ะ ไม่เสียแน่นอนค่ะ แต่ถ้านำไปแช่ที่ช่องฟิตหรือช่องแช่แข็งนะคะ สามารถเก็บได้ 2-3 เดือนทีเดียวเลยค่ะ เวลาจะรับประทานนะคะนำออกมาพักไว้นะคะ ให้ขนมปังคืนตัวจากนั้นนำเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ระยะเวลาในการตั้งนะคะ 30 วินาทีนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ หมดปัญหาทานขนมปังไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ มีขนมปังนุ่มๆไว้ทานแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ